สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้ก็พามาชม ทีมงาน หอทีมงานเสียโชคครับ อยู่กับเจ้า kobelco sk สองร้อยรุ่นสิบครับ หรือเราเรียกกันว่ามาร์คเทนเนาะพี่น้อง กำลังลอกนาครับ ใส่สิบล้อดำครับ ใส่สิบล้อฮิโนเมกาครับ อยู่กับหจก สังวานครับ โชคเจริญยิ่งครับ นะ นี่ครับ ใช้เป็นมาร์คเทน ตักขึ้นสิบล้อครับ ก็มีทีมงานเรียกร้องมาเนาะว่ามาถ่าย ที่บ่อให้ดูหน่อยเราก็มาแล้วครับ ใส่กันเยอะๆเลย โอ้ฟันนี้สุดยอดเลยพี่น้อง ฟันปีศาจเจ้าปีศาจครับ เจ้าปีศาจ มาร์คเทนปีศาจอ๋อ ได้ชื่อใหม่แล้ว มาร์คเทนปีศาจ โอ้คันนี้ยังสภาพยังกิ๊กเลยครับ ใส่ดินครับ ใส่เยอะๆกันเลย ลอกนาครับตรงนี้น่าจะทำนาปังไม่ได้ครับมันสูงเนาะ ดู ใส่กันเยอะๆเลย สายแบกของแท้ครับไม่แบก จะแดกอะไรครับเอ้า ไม่แบกจะกินอะไรเนาะพี่น้องก็ สู้กันไปครับ ยุคนี้สมัยนี้ ดูครับอู้ ไปเอา โอ้เดินไปฝั่งนู้นแล้วครับ น่าจะไปเปิดฝั่งนู้นครับ โอ้เดินเสียงนิ่มกิ๊บเลยครับ ไปเปิดคันแทไปเปิดคันนาครับไปเปิดทางเนาะ นี่วิกเตอร์เราก็มาแล้วครับโอ้ มากันถี่ๆเลยครับเอาตักทันไหมลูกพี่ ไอ้เจ้าปีศาจเราจะตักทันไหม ก็ขอขอบคุณทีมงานครับที่เอื้อเฟื้อให้ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้รับชมครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณ ไปทางเฮียโชคด้วย ขอบคุณไปทางเสี่ยเบนซ์ด้วยเนาะพี่น้อง ที่ ให้ความอนุเคราะห์มาถ่ายทำครับ โอ้เร็วจัดจานเลยครับ เมื่อกี้ยังแน่นอยู่เลยครับ ก็มีเสียงเล็กน้อยครับ เดินกลับมาแล้ว โอ้ เสียงเดินนี่นิ่มกิ๊กเลยครับ นี่ ฟันปีศาจเดี๋ยวเจอฟันปีศาจ นี่ เจอฟันปีศาจเลย เมื่อกี้ก็ หนึ่งจุดศูนย์ครับ ก็เมื่อกี้ใหญ่ๆเลย อืม หนู ตักเมื่อกี้ใหญ่ๆเลยครับ โอ้สิบล้อคันนี้นี่ กี่เล่านี่ สี่เล่าครับสี่เล่าแต่ว่าสูงเนาะ สี่เล่าห่างครับ สูง อืม แล้วก็มาเจอเจ้าปีศาจซะแล้วพี่น้อง วันนี้ อืม จะใส่กี่ตาครับสองตักแล้วพี่น้อง น่าจะคนละเที่ยวน่าจะเลิกงานแล้วครับก็ ประมาณสี่สิบโมงนาฬิกา จะครึ่งแล้วประมาณนี้ครับน่าจะคนละเที่ยวก็น่าจะเลิกงานครับ ตักที่สามครับ ตักที่สี่ มาลุ้นว่าจะใส่กี่ตักครับ ตักที่ห้าครับโอ้ดินแห้งดีมากเลยครับพี่น้อง ดินสวย ดินนี้ ดินแบบนี้นี่แน่นมากเลยครับใส่ รดน้ำยำบ่อยๆนี่แน่น แน่นดีมาก ตักที่หกแล้วครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ก็นับช่วยกันเด้อ กี่ตักว่าจะกี่ตัก อ๋อตักที่เจ็ดไปแล้วครับ โอ้เจ้าปีศาจ เจ้าปีศาจเจ้าปีศาจ ตักที่แปดแล้วครับ จะใส่กี่ตัก ตักที่เก้าแล้วครับ โอ้ โอ้เก้าตักนี่ เยอะมากเลย อ๋อตักที่สิบครับ ยังไม่พอครับน่าจะสิบเอ็ดตักหรือเปล่า โอ้ มากันเยอะมากเลยครับ มากัน ถี่ๆกันเลย ตักที่สิบเอ็ดครับโอ้สิบเอ็ดตัก สิบเอ็ดตักครับ อ้าวเจ้าปีศาจโบกมือแล้วไปได้ครับไปได้ เอาเอา ถอยหลังทำไมลูกพี่ โอ้ สงสัยเข้าเกียร์ผิดครับ เกาก่อนครับนี่เกาเกาก่อน เพราะว่าลอกไม่หนาครับลอกบางๆนะ เดี๋ยวมันจะลึกครับ เจ้าปีศาจเจ้าปีศาจ อ๋อลงมาอีกแล้วครับวิกเตอร์ คันนี้ทีมงานนี้มีแต่ฮีโน่ล้วนๆเลยครับเมกากับวิกเตอร์ครับเยอะมากครับทีมงานนี้ อิสุแทบไม่มีเลยครับทีมงานนี้ อ๋อถอยมาอีกแล้วครับ เมกาคันนี้น่าจะ สามแปดหรือเปล่า ก็เครื่องใหญ่คันใหญ่กระบะใหญ่เนาะ อืม โอ้เจ้าปีศาจเรา ก็ตักทันเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าตักวันละ กี่เที่ยวนะ วันละร้อยกว่าเที่ยวแน่นอนครับ เพราะว่ารถวิ่งกัน เยอะอยู่นะวันนี้ครับ โอ้ทำงานนิ่มมากเลยครับ นิ่มจัดเลยนิ่มจัดพี่น้อง บุงกี้ใหญ่ๆฟัน แหลมๆครับเออ ฟันน่ากลัวมาก ได้ฉายาเลยครับ เจ้าโกเบ ฟันปีศาจ มาร์คเทน อ่ามาร์คเทนฟันปีศาจเนาะพี่น้อง สุดจัดเลยครับมีที่วางรองเท้าด้วย เดิมๆก็สวยเหมือนกันนะพี่น้อง ยังไม่ได้แต่งเนี่ยยังยังสวย อืม ถังน้ำมันของรุ่นสิบนี่มันจะไปเหมือน เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นห้าครับ ถังน้ำมันจะไปอยู่หลังหัวเก๋งเนาะพี่น้อง หลังหัวเก๋งคนขับครับ ฝั่งขวามือจะเหลือแต่ถังน้ำมันไฮดรอลิกครับ ลดการเติมผิดพลาดครับพี่น้องเพราะว่า มีเคสกรณีที่ ลูกชายก็เจ้าของรถนี่เติมน้ำมันผิดครับ น้ำมันถังน้ำมันดีเซลนึกว่าถังน้ำมันไฮดรอลิกครับเติมไฮดรอลิกลงไปหมดเลยครับ ก็ความไม่รู้เท่าถึงการเนาะเพราะว่าเจ้าของรถก็ น่าจะ มึนๆนิดหน่อยเนาะ มึนหัวนิดนึงเพราะว่า ก็หลังเลิกงานเนาะตอนค่ำๆก็จะ คลายเส้นคลายเครียดกันหน่อย ก็ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันก็คนเราย่อมมีการผิดพลาด กันได้ครับ ไม่ว่าจะเก่งเท่าไหนก็ผิดพลาดกันได้ครับก็อย่าไป คอมเมนต์อย่าไปดราม่ากันมากมายครับก็ สื่อสารถึงความเป็นอยู่การ การทำงานความคำแนะนำเนาะคำแนะนำ คลิปนี้เราก็พามาเยือน บ่อของทีมงาน สังวานครับสังวานโชคเจริญยิ่งครับ เต็มแล้วคันนี้ อ๋อโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ลาไปด้วยเจ้ามาร์คเทนฟันปีศาจครับ กับลอกนาครับลอกนาเนาะ ดินก็เป็นดินทามครับ เป็นดินเหนียวเหนียวหน่อย วิกเตอร์เราก็มาแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ